สวัสดีเด้อครับ ต่อคลิปเมื่อวานครับ
เอาหอดแต่ไหนเอา
วิธีขูด
เอ้ย บอกภาษาเวียด
กาว
สวัสดีชาวเลี้ยวนำเด้อครับ ชาวเลี้ยว
หมอน้องแล้วจ้ะ
นะ มื้อนี้ก็ติดฟิล์มครับ
กาวให้สะอาด
ติดฟิล์มรอบคันนะครับ 60% ผมก็ค่อยขูดนะครับ นี่ครับ ช่างฟิล์ม
มีสิทธิ์จับเด้อ
สมาร์ทแคปนี่ลอกยากครับผม เฮาค่อยลอกเอานะครับ อย่ามันถืกสติกเกอร์
บ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่ มีสิทธิ์จับบ่ได้ขวานไว้สินำหมู่หั่น
นะครับ คอยระมัดระวังไว้
พวงดีเข้ามาจะได้แต่เงิน
ไปมีโกนขูดเอานะครับ
ค่าเครื่องบ่
จับเจ้าแล้ว
นี่ครับ วิธีเป่าฟิล์ม ช่างเป่าอยู่ครับ แต่ว่าไผซื้อมาติดเองก็เบิ่งเอาเลยครับ <laughs> บ่ยากครับติดฟิล์ม <laughs> คือช่างมาเฮ็ดนี่แหละครับ เป่าให้มันลง
ให้ลงแล้วติดได้เลย
ช่างเราว่าถ้าเป่าลงแล้วติดได้เลยนะครับ แล้วก็แล้วแล้ว
ช่างเวียดถืก 10 ล้อกินก็เลยลืมไปนำแน่แล้ว
ช่างเวียดก่อน เป็นไง ช่างเวียดได้ไปเรียนมา
ช่างเวียดถืก 10 ล้อกินเป็นปี 2 ปี ลืม
ลืม อู้
360 กินดูหลาย
นี่นะครับ กระจกบานหลังกับช่างเพิ่นได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ใสนะครับ ช่างเวียดเพิ่นกำลังสิขึ้นไปติดนะครับ ขึ้นไปตัดแบบนะครับ ไปติด ตัดแบบบานหลัง นี่นะครับ วิธีผมตัดฟิล์มก็ได้ ผมได้แปะเอาเลยครับ แปะเอาตัวเก่ามาแปะ ตัดตามตัวเก่ามันแหละครับ แล้วก็ไปติดเอานะครับ ประมาณนี้ครับนี่ ตัดเรียบร้อยครับ ประมาณนี้แหละครับ ตามแบบง่ายๆ ครับ ไปซื้อมาติดเองก็ได้ครับ ผู้เป่าก็เป่านะครับ ช่างเราเป่า บานหลังมันก็กำลังปะอยู่เนาะครับ นี่ครับ
เป็นการตัดแบบครับ
อันนี้
ตัดแบบเข้าไปติดข้างใน
ตัดแบบเข้าไปติดข้างใน ตัดจากด้านนอกนะครับ จั่งไปติดด้านในครับ แต่ว่าตัดด้านในตัดยากครับ โอ้ สัมภาษณ์แล้ว เจ้าเคยไปเฮ็ดงานอยู่เวียดเป็นจั่งใด
โอ้ เคยไปเฮ็ดแตะกี้พู้น ค่าแรงมื้อละ80 บาท เงินเดือนออกหักไว้20 บาท
หักค่าหยังหัก20 บาท
หักค่าตำบักหุ่ง
โอ้โห โอ้ เหลือจักบาทบาดนี้เจ้า
เหลือมื้อละ60 บาท
โอ้ยเนาะ คือว่าเนาะแต่กี้เนาะ งานบ่มีไผอยากจ้างเดะแหละ
ช่างเวียด
กำลังตัดอยู่เด้อครับนี่ตัด ต้องระมัดระวังนะครับ ย้านมือมันสั่นไปกวกว่าเดียวตัดใหม่อีกครับมันตัดเรียบร้อยแล้วครับช่างมันครับ แล้วเพิ่นก็สิเข้าไปติดบาดนี้ครับ
เจ้าเราเก็บไว้ได้
ผมก็ตัดเรียบร้อยแล้วครับนี่ผมก็วางไว้ในกระจกทางข้าง ตัดประมาณนี้แหละครับแคบบานหลังตัวนี้ ข้างทางซ้ายเนาะครับ ติดนะครับ ฟิล์มอยู่ทางข้างเพิ่นนะครับ ทำความสะอาดอย่างดีนะครับ บานหน้าเพิ่นก็ได้ติดนะครับ บานหน้านี่ติดยากแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะมันบานใหญ่ครับ แผ่นใหญ่ เพราะว่าผู้บ่เชี่ยวชาญนี่ต้องสองคนนะครับ
เขียนเพราะว่าบ้านหากินง่ายเขียน
ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นก็คนเดียวเพิ่นก็ติดได้แล้วนะครับ
ต้องรู้ทางเนาะ
นะครับ
สร้างเขียนเขาก็จะติดเลย
เพิ่นก็ได้ดุดเข้าไปนะครับ มุดนะครับ ภาษาบ้านเราก็ได้
มุดเนาะคือมุด
<laughs> แม่นดุดพันจุจีบ่แม่นนะครับ
มุดเนาะคือมุดสิน
เออนี่เพิ่นมุดเข้าไปวิธีการติดของเพิ่น ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นนะครับ
เชี่ยวชาญบ่ปานใดดอก
อ่ะครับประมาณนี้ครับ กระจกบานหลังเนาะครับผม
เผื่อใครอยากไปติดเองครับ
นี่ใครอยากไปติดเองก็เบิ่งเอานะครับนี่ ซื้อมาติดเองก็ได้ครับ เฮ็ดคือช่างเพิ่นเนี่ย มือหนึ่งจับฟิล์ม คือช่างเวียดเพิ่น
ช่างเวียดของแท้ได้
ติดไป
นอกพื้นที่ว่าช่างเวียดน่ะ
ช่างเวียด รับติดนอกพื้นที่อยู่บ่
เฮ็ดอยู่หอเฮ็ดอยู่บ่
อยู่ห้องอยู่หอได้เฮ็ดอยู่บ่ อยู่หม้อง ห้องพักนี่ แล้วเราก็ฉีดน้ำเข้าไปนะครับ น้ำแชมพูครับ ฉีดค่อยติดเข้าไป เรียบร้อยเนาะครับติดนี่ก็ได้ นี่ครับ ครับ เรียบร้อยครับ บานหน้าก็เสร็จเรียบร้อยครับ
บอกเพิ่นดูจักเปอร์เซ็นต์ 60 บ่
ฟิล์มตัวนี้ ฟิล์มกาเซียเด้อครับ 60% ครับ แนมภายนอกมืดเลยครับ
เอาไปส่องข้างใน
ข้างใน ข้างในก็ถือว่ายังเว้นโอเคอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าว่าใครสนใจอยากติดก็เข้ามาร้านได้ครับ มุกดาหาร ตรงข้ามบิ๊กซีนะครับ ยางนิยม ชื่อร้าน งามอยู่ครับนี่ ส่องเบิ่งใกล้ๆ เลยฟิล์ม โอเคนะครับ ถ้าว่าอยากให้ดีอยากให้คักก็เป็นยี่ห้อลามิน่าครับ ลามิน่านี่ที่งามเลยแหละครับ มันจะเป็นฟิล์มเกรดดีนะครับ ลามิน่า แต่ราคามันก็จะสูงแหน่ครับ อยากแพงแหน่ ผมก็ปาดแบบเรียบร้อยแล้วครับผม ปาดแบบให้ช่างเวียดลาวติดครับ ลาวก็ทำความสะอาดกระจกอยู่ครับ แต่ผมน่ะปาดแบบข้างทางนี้ เขาก็ติดแล้วแล้ว ช่างมันติดแล้วแล้ว ข้างทางขวานี่ครับ เอาเป็นแบบประตูอันเดียวกันนะครับ ความกว้างความยาว ซ้ายขวาคือกันนะครับ ปาดแล้วก็ ช่างเวียดลาวว่าติดเบิดคันเขาว่า ช่างเขาก็ออกไปทางนอกไปเลยแหละครับ เหลือผมสองคนตอนนี้ ไคแน่อยู่ห้องแอร์ แอร์พอเย็นอยู่ครับ แอร์ก็ได้ ห้องปลอดฝุ่น
นี่ ว่าสิบ่มีฝุ่นก็มีอยู่ดอกแต่ก็บ่น่าเกลียด
เด้
ทางที่ดีลูกค้าล้างรถมาก่อนก็ได้
ครับ นี่ตัดเดี๋ยวผมก็สิได้ไปตัดนี่แหละตัดออกพวก
ด้วย
เป็นกะโหลกกะแลสั่นกระดุดกระดิดนี่ครับนี่ เป็นสั้นๆนั่นนี่ตัดออก มันเสมอกันนะครับไปติดมันจั่งบ่ชนหน้าชนหลังนะครับ ปาดเรียบร้อยครับผมปาดแบบ เป็นคือกระจกนั่นแหละครับอันเดียวกันแหละเอาไปแปะใส่นะครับ แปะใส่กระสีน้ำใส่กระรีด
ปกติใช้ติดแบบนี้
สร้างเวียดแล้วกำลังขูดอยู่นี่ครับ กาวหนาเพิ่นว่า กาวในกระจกมัน หนานะครับ ฟิล์มแต่มากับรถผมครับมันเป็นฟิล์มปลอดนะครับตัวนี้ สีเหลืองๆนะครับ
เสื่อมสภาพ
นี่แต่กาวนะครับ ฟิล์มนี่บ่ต่ำกว่า 7-8 ปีแล้วครับ เสื่อมนะครับเบิดคุณภาพ เขามานั่งด้านในก็โอเคอยู่ครับตอนกลางเว็น แต่สำหรับผมนี่ถ้าว่าตอนกลางคืนฟิล์มกาเซียจะมืดนะครับ ต้องติด 40% ครับกาเซียนี่ ถ้าเป็นลามิน่าได้อยู่60นะครับ
ความเป็นส่วนตัว
ความคิดส่วนตัวผมได้แหละคนอื่นแล้วแต่นะครับ แล้วแต่
ชอบความเป็นส่วนตัวก็ 60
มักไผมักมันครับ
60 80ได้เบิด
แต่ว่า
ข้างหน้านี้เน้นเป็น40ดีกว่า
แม่น สำหรับผมนี่ข้างหน้าเป็น40แล้วครับ แล้วแต่ลูกค้าเพิ่นมักลางเทื่อก็60ครับ80ก็ยังมีมาติด
กูตาดีแฮะ
<laughs> ติดมื้อเดียวติดมื้อนี้มื้ออื่นมาเปลี่ยนใหม่บาดนี้ บ่เห็นบัดว่าก็มีคือกันนะครับ ด้านหลังก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ Smart Cap ด้านหลัง แนมออกไปข้างนอก ครับ เลขไมล์รถคันนี้ก็อยู่ประมาณ 188,532 กิโลครับ
เฮ็ดหลายอย่างบอกเพิ่นแหน่
แต่คันนี้ก็ เพิ่นเข้ามาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าเจียจานนะครับเปลี่ยนยางอีก4เส้น ยางก็เป็นของมิชลินครับ หลายอย่างอยู่คันนี้ครับ นี่ครับถ่ายเบิ่งให้เบิ่งรถ ด้านหลังนี่ครับได้ยางครับเปลี่ยน4เส้นเด้อครับ ยางใหม่ๆตัวนี้ ปีหยัง ปี 2023 นี่ครับ 2023 ครับ ช่างเวียดมันก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยครับ มันก็ใสนะครับ มอง แล้วเราก็เอาฟิล์มไปติด ติดเข้าไปนะครับ วิธีการติดแกะนะครับ แกะฟิล์ม แกะ ค่อยแกะนะครับ
ลม
นะครับ <coughs> เพิ่นก็ได้แกะฟิล์มออกเลยครับ แกะไปครับ ครับ เพิ่นก็ได้ติดเข้าไปครับผม นะครับ ติดแล้วครับ เลื่อนหาครับ เลื่อนหาบนล่างซ้ายขวานะครับ ให้มันพอดี แต่แบบนี้ ผมตัดให้นะครับ ผมคิดว่ามันสิพอดีครับ บ่ต้องลองนะ
ส่วนใหญ่แล้วก็ตัดเองติดเอง บ่มีเวลา เวลากระชั้นชิดครับ เฮ็ดหลายอย่าง ประมาณนี้
แล้วก็รีดครับบาดนี้ เอายางอ่อนๆ รีดนะครับ นี่ยางตัวนี้ รีดเลยนะครับ ไล่น้ำ
เก็บส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยว ค่อยๆ
ค่อยนะครับ
ใจเย็น
แต่การติดฟิล์มเนี่ยต้องใจเย็นนะครับ ใจร้อนบ่ได้นะครับ
พอดีแล้ว มาเบิ่งข้างนอกครับ มีหม่องใดเป็นแสงบ่ พอดีบ่ มาเก็บบัดนี้
ถือว่าโอเคครับ นี่ก็ได้
ได้แล้วเราก็มาเก็บ
ปิดมิดชิดเบิดแล้ว
ฉีดน้ำ
ครับ นะครับ นี่ช่างกำลังไล่ครับ ไล่น้ำออกนะครับ รีดตามฟิล์ม รีดลายเดียวนะครับ จะรีดตัดไปตัดมาบ่ได้นะครับ ไปทางใดก็ไปทางนั้นเลยนะครับ ครับ
เก็บออกบน
รีดตอนนี้พยายามรีดแฮงๆ นะครับ ต้องให้มันลงไปเลยนะครับ ช่างมันก็ได้รีดครับ ช่างเวียด
ช่างก็เพิ่งหัดคือกันครับ เพิ่งหัดเฮ็ด
เจ้าคือแน่นอนแท้ ซ่อมจักรเนาะเจ้าเนาะ ซ่อมจักรก็เป็นเนาะ ซ่อมเครื่อง เครื่องยนต์ <laughs> คนลาวเอิ้นจักร
จักรก็พอเฮ็ดเป็นอยู่
เออ เจ๋วเจ๋ว โอเคแล้วครับ ไล่ตามขอบมันแล้วบาดนี้
เก็บตาม
ไล่เก็บครับ บาดนี้
ครับ ติดฟิล์ม ใจเย็นจักหน่อย ใช้เวลาเพื่อลอกกาวครับ เป็นชั่วโมงนะครับ
ถ้าบางคันลอกยากก็ โอ้
เสียเวลาลอกกาว
เสียเวลา
คนว่าคือเหิงแท้ อ๋อ นี่นะครับ ขั้นตอนการติดฟิล์ม ถ้ามีฟิล์มเก่า มีกาว ก็ต้องทำความสะอาด พยายามบ่ให้มีฝุ่น มีเศษกาวเก่านะครับ
คลิปตัวนี้ก็ยาวแน่เด้อครับ
ใส่ความ
เพราะว่า
ฝีมือแหน่จักหน่อย
ถ่ายรายละเอียดเกือบทุกขั้นตอนหมดแล้วครับ วิธีการติด ถ้าว่าเอาไปติดเอง
ใครสิติดเองก็
ได้
คือกันครับ
ได้คือกันครับ เบิ่งในคลิปผมแหละครับ นำไปเฮ็ดครับ การติด
บ่ยากดอก ผมก็ยังหัดเฮ็ดหว่างอาทิตย์หนึ่ง
ใสครับนี่ครับ ลองมาใกล้เลย
ดำเลย ตัวนี้เป็น 60% ครับ ทั้งคัน ทั้งบานหน้า บานหลัง แคป อยู่พอล่างๆ แต่บ่จักว่าแม่นไผนะครับ
ถือว่าโอเคครับ
เรียบร้อย
งามอยู่ครับ
ห้องปลอดฝุ่นดีอย่างหนึ่งครับ ครับ บ่มีเม็ดปานใดนะครับ
แม่น
ถึงสิเป็นรถยามนี้มันยามฝนครับ ขี้ฝุ่นขี้ดินนะครับ
สำหรับคันนี้ก็เรียบร้อยเนาะครับผม นะครับ นี่ ประมาณนี้แหละครับ ถือว่าโอเคนะครับ สะอาดครับ บ่มีฝุ่นนะครับ นะครับ ใครสนใจก็เข้ามาติดได้นะครับ มาเบิ่งสอบถามเบิ่งราคาได้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้กดไลค์กดแชร์เด้อครับผม สนับสนุนกันเนี่ย นี่การยางมุกดาหารครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับ สวัสดีครับ